มาฮอดฟาร์มแล้วโอเดอร์ต้นไม้แล้วเตรียมไว้ให้แล้วเราจะเอาขึ้นนะ นี่แหละฟาร์มฟาร์มคนลาวมันก็แม่นฟาร์มคนลาวเหมือนกันตอนนั้นอันเด้ต้นไม้เขาโอเดอร์ไว้ ต้นสำหรับของอเมริกาก็แม่นนี่ก็ซาวต้น ต้นนี้ก็ซาวต้น อันนี้เป็นต้นไม้อเมริกาของ Asian อยู่ใน greenhouse ไว้ขี้ดินต้นนี้เป็นต้นไม้ Asian เนาะ ต้นมะกอก ต้นมะยมผักอีเลิศเอาผักหอมเปกับผักอีเลิศปนกันผงหมักเฟืองหมักเฟือง Hi. How are you? <laughs> ผักขะแยง โอ้ก็มาแข้งงามขนาดพี่น้อง เป็นดอกแล้ว แล้วเสียบงาวได้นี่ ซื้อไปก็ได้กินหมากโลด โอ้ผักแพรวงามเว้ยอ้าต้นมักซิดาจะเป็นงามใหญ่นะใหญ่เลยต้นมักซิดาคนงามเนาะเด้ๆเขาเสียบอันนี้ขาย เสียบอันนี้ไว้ขาย ไปเบิ่งผักขะแยงบ่โอ้ผักอันหยังก็
นี่ไปเตยมันก็บ่ได้น้อยเลย
โอ้เตยเออมันก็ใหญ่แต่ว่าอือฮะ เออ มันใหญ่ดีให้เอาเลยเว้ย มีจักเต่านี่แม่
คุณได้สั่งคุณได้หรือบ่
โอ้ เออ มีบักหลายๆเนาะ
อืมปีนี้มีใบเตยหลายเลย
โอเค อือฮะ เอาเอ่อเบิ่งเด้อสิเอาจากเต่าก่อน เบิ่งใบเตยก่อนเด้อพี่น้อง ให้เราเลือกใบเตย ตัดต้นเตยให้ ต้นนี้ก็คืองามอยู่แล้วนี่แม่โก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 
เอาบ่ไปเตี่ย
มันโหลดใส่ข่อย
ไปเตี่ย
เฮ็ดให้ข่อยเจ็บ ยังมาหาอยู่ <laughs> Sit down, sit down, sit down, sit down. Be good boy, okay? โอ้ยมงมงพุงมันน้อยบักใหญ่ มันก็ยังเป็นหมากเซยเนาะของเรา ขนาดยามหนาวนี่ เบิ่งผักกะโลนพี่น้อง ผักกะโลน มาเบิ่งหลอกเศรษฐีเรา เบิ่งผักอีเลิศเรางามงามเบิ่งแน่นี่ หลอกเศรษฐีเรา โอ้งามดอก งาม ให้เราเลือกใบเตยให้ เฮ็ดนม อ้ายมังกร จะมันเป็นหมากใหญ่ ผักหอมเปรย์อยู่ในนี่จะมันงามเนาะ ตัวอยู่ในกระถางใหญ่นี่นะ
มันต้นประกอบบ่งามบ่มาถึงเอา
เออ โอ้ในดอกแค่นี่บ่ดอกแค่ ตัวนี้เป็นดอกเลยนะ
นี่เท่านั้นอันมีหาด
หอมเปรย์อยู่ในกระเตาน้อยผักบัวใหญ่เนาะ หอมเปรย์บางงามๆอยู่ในกระเตาใหญ่นี่ มันเกิด มันบ่ทันใหญ่บ่ผักหอมเปรย์
เออจังไปเบิ่ง
มีแต่บัดอยู่ในกระเตาใหญ่ผักบางงามๆเนาะ
โอ้โหวันนี้นี่มันบ่ตายแน่ในกระบอกมันตาย
เออ มาเกิดใส่กระเตาอื่นผักงาม
แม่ปลูกไว้อยู่วันก็ร้อนเป็นดอกตายเบิด
โอ้
เปื่อยเบิด เอาลายไปได้ก่อน
สงสัย มันเข้มพุยบุจ๊ะ
โอ้โห
ใส่พุยได้บุจ๊ะ
อันนี้มันก็มีปุ๋ยคือกัน
โอ้ เลย
เอาซ่าเอาสี่สิบอัน
อือฮึ ฮะ
ใบเตย
ใบเตยเอาสี่สิบ ผักสมิกจะมันงาม อันนี้มันเราปลูกลงดิน ทันไป ไปกรีนเฮาส์ตัวผักสมิกโรยเฉพาะแห้งงาม แห้งได้ สิเล็ดเอายอดมะม่วงเราไปให้ตู่แม่เฮ็ดซุปกินแล้วว่าเฮ็ดซุปแซ่บยอดมะม่วง มะม่วงอ่อน เราบ่แพงนะว่าเอาเบิดโดดเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดอิหยังแล้วตัดทิ้งคือเก่า นี่เด้ตอนนี้ก็มี
มันก็เป็นแล้ว
โอ้เฮ็ด greenhouse ให้ก็บักนาวบ่หั่น
เออ เห็นบ่เป็นย่างแต่บ่ย่างได้ปีนี้มันหนาวแฮง
<laughs> เด้แล้วว่ามันมีเห็ดในอยู่ในป่านี่ เขามาเฮ็ดอันนี้เลยเนาะเนอร์ซีแหล้วเนาะ
เออมีอยู่ได้เห็นหูหนู
ป่านี่มีเห็ดเราเคยไปเก็บเที่ย
โอ้เรียน
ไอ้สวนเราเป็นแบบนี้แหละสวนเรา สวนตัวนั้นพูนตัวเห็น greenhouse ก็เป็น ของอาเรา
จดตื้มเนี่ย ลง
พาหลอกชมสวนพี่น้อง
สี่สิบต้นเอ่อใบเตยสามกะลอน
เอามานำหนา <laughs> เขามานำหนาพุ่น
เออ สาม ดอกแค่สามกะลอนสอง บันกะลอนห้า ที่ไม่ขาดของเขามาก็
อ๋อ
ขาดไปจู้เพื่อนเขามา
โอ้
สองต้น
บอนนี้บอนเราปลูกต้นหอม
ห้าต้น ยังยังยังหาอยู่ยันมันดงจนแบบ
อ้ายสะออนยอดผักสะเม็กพี่น้องเบิ่งนะ
เออเอามีตัดมาตัดเอาโคสิตัดเอง
เออ ยอดผักสะเม็ก
โคสิตัดออกอยู่แล้วนะ
เลย
เอาไปเอาไปมันก็อันนั้น
หอมเปรย์
ไปให้มันใหญ่อยู่เฮือนติ
เลือกเอาตัวใดมันอันนั้น
เอาไปให้มันใหญ่อยู่เฮือน
เลือกเอาโหลดไปขายโหลดเพราะว่าคันเขาบ่เอาก็กลับมาเฮือน
เฮ็ดได้ก็ได้เอาไปเลย
เออ
คันบ่เอาไปมันก็บ่ได้
อ่ะ
ก็ต้องได้เอาไปอยู่ดี
มันกกอีหยังนี่ กกหญ้าเกิดธรรมดาบ่เนี่ย
เก็บเอาไปนอกก็ได้เล็กน้อยเขามาเอากันนะ
เลือกเอาตัวใหญ่ๆเด้อที่สิเลือก โอ้ยมึงผักแพรวแต่สะออนเนาะ ผักแพรวพี่น้อง อยู่อเมริกาได้นี่เด้อ คุณเราก็มีหญ้าใบเพิ่นปลูก
นี่ยัง
เราให้หอยเตาหนึ่งก็ตายจ่อย
มาน้ำเขา No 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 go outside go
ผักคา
outside ไปเลย
อู้ โอ้ตัวนี้แห้งยังน้อยแห้ง ผักเอ่อหอมเปรย์
อยากได้จักต้นเอานี่
Sit down sit down <laughs> มันสิเต้นสักคนก็ยังตื่นเบิด
โอ้ยตัดเด้ น้องใหม่เดี๋ยวจะเอาจักต้น
เพิ่นมักโหลดใส่ฮะ
น้องใหม่
มีจักกะเต่า
อันนี้หน่อไม้หน่อยนำเด้อเลือกมันก็
Sit down, sit down. โอ้ sit down. No. ดีข้างแน่ขอไปแน่เบิ่งมังนัดเป็นหมากเลยเนาะของขาน้อยก็ได้กินสองหมากนะหั่นน่ะ
โอ้สุกแล้ว สุกได้สิได้กินเด้อ
แซ่บได้มันหวานมันบ่คืออยู่ตลาดตลาดเขาปิดหมากอ่อนมาเด้มังนัดแล้ว
มันก็เลือกก่อนมันมีจักต้นแต่ใบใหญ่เห็นอยู่ที่ใบใหญ่นะ
เอายานสิบเต้า
บ่ฮอดดอก
โอ้คันบ่ฮอดเอาเถอะมีเท่าใดเอาแต่
เพราะว่ามัน บ่มั่นใจว่ามันเป็นตัวใหญ่บ่นี่
เอาเท่านั้น แล้วบ่เก็บผักสมิกอะไร
เลือกเอาแต่ตัวมั่นใจ
อือโอ้ผักหอมเปยังเป็นเบียร์บ่เนาะป้าเบิ่งผักสมิกแล้วว่าเราสิหนีบทิ่ม <laughs> แล้วว่าตัดเอาเท่าใดก็ได้พุ่นนะโอ้แต่สะอ่อนเนาะอันนั้นผักสมิกนี่งามหลายจนว่าบ่จักสิเก็บ <laughs> โอ้ยงามแท้งามมาผักสมิกงาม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 มา greenhouse ตัวใหม่อีก
อ่ะมันตัวผู้วันตลอด
โอ้แม่นหวะเออเอา
ดอกอันนั้นก็มีเออต้นเอียงกระเจี๊ยบพะนะแม่นยังก็สมพอดีผักบัวใหญ่
บ่ได้ขายดีสมพอดี
บ่
โดย
อยากได้อยู่บ่ทั่วผู้
บ่อันนั้นสำบาย มักถั่วพูบ่
นี่เรียกกระเพราเห็นดอกกระเพรา
เอาเอาซาวเต้าโอ้ยเอาบ่ได้ดอกนี่ผักกะเพรานี่ยังเป็นเบี้ยอยู่ยังบ่ทันเห็นออกมาจากขี้ดินซ้ำ
อันนี้ถาดแต่ใครเนี่ยน้อยหนึงได้แต่ฉันอยากได้ถาดก็เอาไปเบิ่งถาด
โอ้ในถาดบ่
เอาซ่าเบิ่งเลย
โดยบางเทื่อเขาอยากซื้อเป็นตาดเด้อเนาะเขาซื้อเป็นนั่นก็ได้ขี้หูนี่เขาเอาเบิดแล้ว
เออ เอาเบิดเลย
โอ้งามงามขี้หูตัวนี้มะเขือ
ตู้แซ่จะมาเอามืออื่นเลยอันนั้นของปลาทอด
โอ้ อือฮึเจ้ามีหมากพริกอันนั้นบ่หมากพริกอิหยังก็อืมหมอนี่จอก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 อยู่หมอนี่หาโหลดใส่ข่อยได้เจ้านี่เบิ่งผักขะแยงโอ้บ่แม่นหลอกแก้วขี้หูดเนาะขี้หูดเขาซื้อเบิดแล้วยานาง
อันนี้ถั่วผู้ถั่วผู้
ว้าวเดี๋ยวมาได้ใช้นี่
กล้าเอาแล้ว
หลอก เอ่ออิหยังก็
เอาเศร้าสดแล้วพอเอาไปปลูกปลูกแล้ว
ต้นดอกเอ่อจำปีคนงานเพิ่นมาขนของเฮาค่ะเฮาตัวใหม่อีกตะกี้ญี่ปุ่นบัดนี้พากันมาพี่
อันกระโลก บอกคือผู้กับวันแล้วเนาะไอ้ปากกา ซ่า ค่ะสามกระโดน เห็นบ่
เฮ้ย
ผักกะเพรา
มาเหยียบไปเลย
ค่าหาต้น
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โลกจะปีจะต้นนะ
น้อยโพดเว้ยแม่บ่เอาดอก
เราจำปีซี่บ่
ยานเขาบ่รู้จักนี่
โอเค
โอเค
เป็นยังเอาอีตู้กันไปได้น้อยที่กัน ว่าจะต้นก็ได้บ่ให้ถึงหน่อย
เบี้ยผักแล้ว
เออ เออ เออ
นำเขามานำว่าซั่นซะ
เออ
เว้าเรื่องแซ่ปลา
จะ อยากได้เท่าไรก็เอาลูก อันต้นสูงๆบักอีหยังจะไปนี่ค่ะ
ต้นอ่า Chinese loquat หั่นนะ
อันเอาให้ บอกด้วยเอาให้ด้วย
อันนี้บ่
เออเออเลือกเอาหาต้นเลือกต้นซื่อๆต้นซื่อๆแน่
เอาเก็ตไฟด้วย เอาให้มึงด้วยเอาให้
Five. Can you pick the nice one for me? Five of them. The straight one. Yeah, can you bring your one down? Horn pit. The one that you take it up there, bring it down.
ไฟโอดีไฟ ด้วย อีดีไฟ
Five. Yeah, the tall, tall and straight one. เอา five มันเอา six.
พุดแบกไว้
<laughs>
ไม่พอเซเว่น
Okay, perfect.
เออเปลี่ยน เอา
Thank you.
ไม่
บนนะเก่าแหละ
มันก็คนเก่าเลยแบบอันนี้
นิดไม่คนเดียวหนึ่งนะครูอ้วนๆ
เออ
ยังแต่อันนี้ จำปี ตีต้น สี่ต้นอันนี้ห้าต้นโอเค
เบียร์มะเพ็ด เบียร์หอมเปรย์ เบี้ยผักอ๋ออันนี้เป็นเอ่ออิหยังก็ มักถั่วพูเด้อพี่น้องเด้อมาซื้อเด้อไผต้องการอยากปลูกมักถั่วพู เรากาเบี้ยให้แล้วเรียบร้อย มาซื้อนำข้อยนี่แหละ อยู่ดัลลัส เบิ่งกกอันนี้งามงาม กกเอ่อจำปี เป็นดอกเลยบ่นี่ บ่มีผักกะเพราซ้ำ
เอาไป put in the truck.
Yeah บอกเขาแม่ค่ะเนี่ยตอนจุ่ม
Guys, I put in the truck. Because I think it's too small for that.
Oh, we can we gonna go get some more plant. We need room. พากันขนใส่ท้ายรถกลับเวียงฮอมเป พากันกลับมาลุยตัดผักสมเมก <laughs> ไปก่อนนะสิมาลุยผักสมเมกได้ปะนี่มาสวนอเมริกา สวนนี้เป็นสวนอเมริกาเขาขายต้นไม้ ต้องการต้นไม้ ต้นแปลก ต้น pine tree Live oak บ่นี่ Live oak ตัวนี้คือมาสูงงามแท้ For two gallon, that's tall. What is that? The one that just started leaf. Crepe myrtle. สวนเขาใหญ่เลย ไปหอดพูนเขาไปในป่าพุ่นเลิกพุ่น มีเบิดต้นไม้สวนนี่สวนใหญ่ ดอกไม้งามบ่เบิ่งดอกไม้จะแม่นงามพี่น้อง ดอกไม้อยู่พุ่นสวนเราใหญ่ใหญ่ดอกนั้นจะเป็นงามยามนี่เป็นยามดอกอันนี้บานงามงามดอกอันนี้อยู่นี่เป็นตะมวนขนาดนะ so peaceful. เพื่อนเขาก็มีหลายหลัง งามงามงามเขาปลูกไว้แบบนี้บ่ได้รดน้ำมันปลูกอยู่ห่มเนาะ งามขนาด So pretty. สวนใหญ่ๆ พุ่นลงไปฮอดลุ่มพุ่นก็แม่นเลย แต่ก็ลงไปเบื้องนั้นพุ่นก็แม่นเบื้องนั้น เบิ่ง ดอกไม้งามงามงาม ต้นไม้ ต้นนี้เป็นต้นหยังเป็นดอกในหมากแอปเปิล คนจะเฮ็ดเป็นแถวไป เป็นดอก Yes, apple หมากแอปเปิล crab apple พุ่น อยู่พี่ลงมาฮอดดุมพี่ สวนเขาจะ เข้าไปในป่าก็แม่นอีก มีสวนต้นไม้อีกในป่าต้นนั้น What is this flower? Oh, this is blueberry. โอ้จิแม่นงามดอกนี่หลายชั้น เป็นดอกหลายชั้น งามเนาะ ต้นนี้ดอกชั้นเดียว สีขาว ชั้นเดียว ตัวสีแดงตัวนี้หลายชั้นก็แม่น ดอกหลายชั้น งามงามงาม ตัวนี้ก็งาม งามขนาด มันดอกไม้นี่ ปลูกหยังก็งามอยู่นี่อากาศเขาดีฝนตกเลย บ่คืออยู่ Texas ย่างกลับไปคืน